สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม หนึ่ง นะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการลำเลียงของพืชไปใช่ไหมคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพืชเนี่ยลำเลียงน้ำได้อย่างไร การลำเลียงน้ำของพืชนะคะ หมายถึงการขนส่งหรือว่าการนำสิ่งต่างๆ ได้แก่ น้ำ ธาตุอาหาร อาหาร แล้วก็แก๊ส ผ่านเนื้อเยื่อลำเลียงไปยังเซลล์ในส่วนต่างๆของพืชโดยกระบวนการแพร่นั่นเองค่ะ ระบบลำเลียงของพืชนะคะ ประกอบด้วยเนื้อเยื่อลำเลียงสองชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่เนื้อเยื่อที่ทำการลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารเรียกว่าไซเลม และเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารเรียกว่าโพเอมค่ะ ซึ่งการลำเลียงของเนื้อเยื่อสองชนิดนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกันตรงที่การลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร จะเป็นการลำเลียงจากส่วนรากของพืชขึ้นไป แต่สำหรับการลำเลียงอาหารนั้นจะเป็นการลำเลียงจากส่วนใบพืชลงไปนั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงกระบวนการลำเลียงน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยว Kru Bumbim จะมีตัวอย่างการทดลองให้นักเรียนได้รับชมค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการทดลองของการลำเลียงน้ำของพืชนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเราคือต้นขึ้นช่ายค่ะ น้ำมันพืช หนังยางค่ะ สีผสมอาหารสีแดง สีน้ำเงิน และแก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำนี้นะคะ เป็นทรงสูงบรรจุน้ำประมาณ สามในสี่ส่วนค่ะ เตรียมอุปกรณ์กันครบแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปในแก้วค่ะ ประมาณ สามในสี่ส่วนของแก้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ หยดสีผสมอาหาร สอง หยดลงไปในแก้วที่มีน้ำค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะค่อยๆรินน้ำมันพืชลงไปในแก้วค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำหนังยางมารัดที่แก้วค่ะ หลังจากบันทึกผลการทดลองแล้วนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยลักษณะของลำต้นของต้นขึ้นฉ่ายนะคะ จะมีสีแดงค่ะ และระดับน้ำนะคะ จากตอนแรกที่มีอยู่มากก็จะลดลงนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองเราสามารถสรุปได้ว่า รากของต้นขึ้นฉ่ายนะคะ จะดูดน้ำขึ้นไปสู่ส่วนบนของลำต้น กิ่งแล้วก็ใบนั่นเองค่ะ พืชนะคะมีระบบลำเลียงเพื่อใช้ลำเลียงน้ำธาตุอาหาร อาหาร แล้วก็แก๊สต่างๆ โดยจะลำเลียงผ่านเนื้อเยื่อทั้งสองชนิดคือไซเลมแล้วก็โพเอมนะคะ โดยไซเลมจะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆ จากรากขึ้นสู่ลำต้นค่ะ ส่วนโพเอมนะคะก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารจากใบลงไปส่วนต่างๆของพืชค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของคาบวิชาวิทยาศาสตร์กันแล้วนะคะ คาบหน้าจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของอะไรนั้น นักเรียนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ต้องการติดตามคลิปย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim หรือว่า Google Classroom ตามลิงก์แล้วก็รหัสชั้นเรียนที่ครูบุ๋มส่งให้ในคาบได้เลยนะคะ